วิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม พตสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ role play เป็นผู้ประกาศข่าวการพยากรณ์อากาศ
การพยากรณ์อากาศ คือ การคาดหมายสภาวะอากาศและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอนาคต ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับสภาวะอากาศที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเรา เช่นฝน อุณหภูมิ เมฆหมอก คลื่นลม รวมทั้งภัยธรรมชาติที่รุนแรงและไม่รุนแรง ได้แก่ พายุหมุนเขตร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง การเกิดอุทกภัย ภัยแล้ง และอื่น ๆ
ผู้ประกาศข่าวคืออาชีพที่ทำหน้าที่ประกาศข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ปัจจุบัน ผ่านทางสื่อมวลชนต่างๆ เช่น โทรทัศน์ วิทยุสื่อออนไลน์ เป็นต้น มีหน้าที่สื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้ประชาชนได้รับรู้ โดยจะอ่านข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นกลาง เป็นธรรม และนำเสนอมุมมองที่ถูกต้องที่สุดให้กับประชาชน อาชีพนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพสูงมาก ดังนั้นผู้ประกาศข่าวต้องหาข้อมูลจากเว็บไซต์เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศด้วยความแม่นยำดังตัวอย่างเว็บไซต์นี้ ตัวอย่างเว็บไซต์การพยากรณ์อากาศ
เว็บไซต์ฟ้าฝนพยากรณ์อากาศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ฟ้าฝน ไอ โอ คอนแทค
เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เว็บไซต์เรดาร์สภาพอากาศ ดับเบิลยู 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 ดอท วินดี้ ดอท คอม เว็บไซต์สภาพอากาศปัจจุบันทั่วโลก เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 ดอท แอคคิวดับเบิลยู เวทเธอร์ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช เวทเธอร์
ผู้ผลิตสื่อ นางสาวพัชรณัฐ มากสุดปาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตูม ขอบคุณค่ะ